สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ เป็นกล่อง ที่โบแลกเปลี่ยนไม่ใช่เครื่องสำอางค่ะ เป็นอ c เซสซอรี่นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องแต่งกายอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ คราวนี้โบแลกเปลี่ยนกับสาวสุดที่น่ารักคนพี่สาลี่นะคะ จากช่อง MAIRUUDEE ค่ะ คือเคยทำแลกเปลี่ยนกล่องกันครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็คือห่างหายไปนานมากนะโบกับพี่สาลี่เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ ที่พี่สาลี่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ได้พี่สาลี่เนี่ยนะคะ เป็นแรงบันดาลใจว่าเวลาที่ทำวิดีโอ คือจะต้องเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาจริงใจนะคะ แล้วก็พี่สาลี่เนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่แบบ ทำช่อง YouTube ได้ดีมากๆ แล้วก็รีวิวแต่ละตัวก็ดีมากนะคะ เดี๋ยว จะเท้าความกันก่อนว่าตอนแรกนะ คือคุยกันไว้แบบนานมากๆแล้วว่าเราอยากจะเปลี่ยนกล่องกันอีก เอาธีมอะไรดีไม่รู้ <laughs> ว่างไม่ค่อยตรงกันนะคะ ก็เลยแบบ เนี่ยแล้วก็ได้เลิกมาแล้วนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็นแพ็กเกจที่ส่งมาจากไอร์แลนด์เลยนะ ตอนแรกคิดว่าโอ้โห พี่สาลี่จะได้รับกล่องของโบไหมนะ <laughs> แต่ว่ากล่องของโบไปถึงทันนะ ก่อนที่พี่สาลี่จะกลับนะคะ โอ้ย โบเปิดไปเจออะไรแล้วสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่รู้ใจมาก ไปเจอถุงนี้ค่ะ ไม่เคยมีอ c เซสซอรี่ชิ้นไหนของแคสเปซเลยนะ มาดูกันแค่ถุงก็น่ารักแล้วว่าเป็นสีชมพูนะคะ นะ เดี๋ยวต้องมาขอเปิดดูข้างในกัน ว้าว มีการ์ดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่อง เดี๋ยวมาดูการ์ดก่อน น้องโบ ลายมือน่ารักมาก ขออ่านก่อน Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะจ๊ะน้องสาว ขอให้โบและครอบครัวมีความสุขมากๆ พี่ส่งของมินิมินิมาให้หวังว่าโบคงชอบ พี่ว่ามันเหมาะกับโบดี ขอบคุณที่เป็นน้องที่ดีและน่ารักกับพี่เสมอ รักพี่สาลี่ mini is so in trend right now <laughs> โบก็มีอะไรที่มินิมินิให้พี่สาลี่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูของพี่สาลี่นะว่าเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะ มาดูของข้างในกันดีกว่า งบประมาณนะคะ เรากะกันไว้ประมาณ 80 ยูโรนะคะ แต่ว่า ถ้าใครจะเกินนั้นก็คงไม่เป็นไรนะ แต่ว่าคือต้องอยู่ในเรทประมาณ 80 นะคะ อยากจะเปิดกล่องแล้วใช่ไหม ชาดา คือเป็นสีเขียว กระดาษห่อแบบดูแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บเก๋ๆมาก โอ้ย ทายผิดนะคะ กลายเป็นกระเป๋า กระเป๋าอ่ะโอ้โหพี่สาลี่ นี่ มาแบบชิ้นเดียวเป้งป้างเลยอ่ะ โอ้ยกระเป๋าน่ารักมากเลยค่ะ แบบมินิของจริงนะแต่แบบสวยอ่ะ ตอนแรกนะโบคิดว่ามันจะต้องเป็นเครื่องประดับอะไรด้วยหรือเปล่า ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระเป๋าพายนะคะ น่ารักมาก ข้างในก็มีซับ โอ้โห ซับเยอะซับแน่น อยากให้ดูใกล้ๆดีกว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห เป็นใบเล็กๆสีขาวนะคะ ของ Kate Spade ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะ เท่าที่โบดูมานะคะ ก็ เดี๋ยวมาลองพายกันดูไหม พอดีมากเลยอ่ะ น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะได้กระเป๋าที่น่ารักอีกใบของ Kate Spade โอ้ยปลื้มปิ่ม ไม่ค่อยจะออกหน้าออกตาเลยนะค่ะถูกใจมากเลยแบบนี้ ใส่พวกมือถือ แล้วก็อาจจะเป็นตลับแป้งเนาะ แล้วก็กระเป๋าตังค์นะคะ ก็แบบเป็นมินิมินิมาก เรียบหรู น่ารัก <laughs> ขอบคุณพี่สาลี่มากๆเลยนะคะ ที่ทำ swap พวก accessory กับโบนะคะ แล้วก็ของที่ได้มาคือน่ารักมากเป็นกระเป๋าที่กุ๊บกิ๊บฟุ้งฟิงมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็หวังว่าพี่สาลี่ก็จะชอบของของโบเหมือนกันนะ เอาล่ะเราจะลิงก์ ข้างล่างมาให้ดูกันนะคะ วิดีโอของพี่สาลี่ว่าของที่โบส่งไปพี่สาลี่รู้สึกยังไง ชอบไหมประทับใจอะไรไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องของโบนะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอคราวหน้าค่ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ